วันนี้ค่ะตังตังจะมา เสริมสวยอีกแล้วนะคะก็วันนี้นะคะเป็นครั้งที่ 6 แล้ว แล้วคุณหมอก็บอกว่ามีเทคโนโลยีใหม่
เป็นตัว PRF ชื่อย่อมันก็คือ Platelet Rich Fibrin ในการฉีดตัว PRF เราจะใช้เวลาประมาณ 20 นาที นี่เห็นไหมเห็นรูเข็มไหมคะ
ค่ะ คุณหมอกลายเป็นมือปืน Tangtang Channel สวัสดีค่ะ อยู่กับ Tangtang Channel วันนี้ค่ะตังตังจะมา เสริมสวยอีกแล้วนะคะ ถ้าทุกคนจำได้นะ ก็คือตังตังเนี่ยเคยมาที่ kesa คลินิกแล้วนะคะ เพื่อมาทำ PRP ให้เส้นผมเนี่ยแข็งแรงแล้วก็เกิดใหม่ได้นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยมาทำเป็นครั้งที่ 6 แล้ว ค่ะทุกคนตอนนี้ตังตังอยู่กับคุณหมอแล
สวัสดี้ค่ะ
ว สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าตังตังจะพัฒนาเป็นยังไงบ้างสำหรับอันนี้เราฉีดไปแล้ว
นานใช่นานมากเลย
3 ครั้ง วันนี้จะมา
3ครั้งวันนี้จะครั้งที่4
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูความเปลี่ยนแปลงกันนะคะ
ค่ะ ตัวใหม่เนี่ยก็จะมีอยู่ 44 นะคะ แล้วก็ลูกผมก็จะมีเพิ่มขึ้น
ค่ะ
นะคะ ก็คืออัตราส่วนมันเพิ่มขึ้นนั่นเอง กว่าผมคนเราจะยาวเนาะ เดือนหนึ่งใช้เวลานานเหมือนกัน
ค่ะ
6 ครั้งขึ้นไปจะเริ่มเห็นแล้วว่าผมเราเส้นใหญ่ขึ้น ดูหนาขึ้นนะคะ เพราะว่าไอ้ผมตัวเล็กๆพวกเนี้ยมันจะอ้วนขึ้นนั่นเองนะคะ
ถ้าหนูต้องกินเยอะๆเกี่ยวไหมคะ
<laughs> ต้องกินวิตามิน
อ๋อ คือปกติก่อนนั้นเนี่ยตั้งจะต้องแบบใช้สีดำๆทาปิดตรงแสกไว้ใช่แต่เดี๋ยวนี้คือไม่ต้องใช้แล้วค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่ก่อนมันจะเป็นแบบหนังศีรษะแบบชัดมาก
ชัดๆขาวๆเนาะ
ใช่ แต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่ชัดแล้วทุกคนไม่ต้องใช้สีดำๆแปะแล้วนะคะ
อ๋อดีเลยค่ะ
ลองคิดถึงดูสักครั้งถ้าพี่ยังไม่มีใคร
นี่เราพบคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการกอดน้องยูนิคอร์น อันนี้เป็นตัวคู่ใจนะคะเนี่ยมากี่ทีก็คือต้องกอด เพราะว่าเราจะต้องทำการเจาะเลือดก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเลือดไปปั่นนะคะ เพื่อเอาพลาสมาเนี่ยมาฉีดเป็น PRP นั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่าจะเจาะมาหลายครั้งแล้วนะคะทุกคน แต่ตังเป็นคนกลัวเข็มมากเลย เรากำลั ทำเลเซอร์กระตุ้นรากผมค่ะ นี่มันก็ดูเท่เหมือนกันเนี่ย ก่อนที่เราจะเจอคุณหมอนะคะ เราก็จะมาทำการเลเซอร์ค่ะ เป็นการแบบว่าใช้แสงสีแดงเพื่อกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนดี แล้วก็จะทำให้ผมเราแข็งแรง ใช่ค่ะ ทิมตา
เสิร์ฟ
นี่ซึ่งทุกครั้งที่ตังมาแบบฉีด PRP อ่ะก็จะทำแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ก็เป็นการแบบกระตุ้น2ต่อไปเลย เลเซอร์ 20 นาทีนะคะ ได้ค่ะ ก็วันนี้นะคะ เป็นครั้งที่ 6 แล้ว แล้วคุณหมอก็บอกว่ามีเทคโนโลยีใหม่
เป็นตัว PRF ชื่อย่อมันก็คือ Platelet Rich Fibrin มันเป็นการเทคนิคการปั่นแบบใหม่ค่ะ
ค่ะ
ที่เจาะเลือดน้อยกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ปั่นเนี่ยมันจะได้ตัวเกล็ดเลือดที่เข้มข้นมากกว่าเดิม เข้มข้นมากกว่าตัว PRP แล้วเทคนิคการฉีดเนี่ยมันจะไม่ได้ฉีดโดยใช้มือหมอละ ตอนนี้มันจะใช้เครื่องที่เรียกว่า Vital Injector ค่ะ
น่ากลัวไหม
<laughs> ไม่น่ากลัวคือมันจะเป็นเครื่องที่สแตมป์ไปครั้งหนึ่งเนี่ยมีตัว PRF เนี่ยออกมา 9 รูเลย
อ๋อ แล้วก็ค่อยๆสแตมป์อย่างนี้
ใช่ค่ะเป็นเหมือนสแตมป์แล้วตัวเข็มทุกรูเนี่ยมีในตัว PRF ออกทุกรู แล้วก็มันสามารถกำหนดความลึกได้นะคะ แล้วก็การฉีดด้วย Vital Injector เนี่ยมันจะทำให้ตัว PRF เนี่ยกระจายทั่วหนังศีรษะได้ดี มีวิจัยนะคะว่าถ้าเกิดทำให้หนังศีรษะเราเกิด microneedle ก็คือการที่เข็มแทงลงไปเยอะๆค่ะ มันจะกระตุ้นรากผมใหม่ได้ด้วย
ได้ค่ะ ต้องลอง เจ็บไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยเวลามันเจ็บเนี่ยมันเจ็บตอนฉีดยาชา
อ๋อ
คือ PRF กับ PRP ของที่นี่นะคะ เจ็บเท่ากัน
ค่ะ อ๋อ
<laughs> เจ็บเท่ากันแต่ว่ามันความเข้มข้นของตัว PRP กับ PRF มันต่างกันผลลัพธ์ต่างกัน
แต่ว่าถ้าใครที่กลัวเข็มเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจ เพราะว่าตังก็เป็นคนหนึ่งที่กลัวเข็ม แต่ว่าเคยทำที่นี่หลายครั้งแล้ว ที่นี่เนี่ยเขาจะมีเทคนิคพิเศษในการใช้เครื่องสั่น
ใช
<laughs> ทำให้เราแบบว่าไม่โฟกัสกับเข็มอ่ะ
่
แล้วมันก็จะไม่ค่อยเจ็บค่ะ มีเทคนิคแล้วก็คุณหมอก็มือนุ่มมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยววันนี้เจาะเลือดนะคะประมาณ
ค่ะ
10 ซีซีนะคะ แล้วก็เข้าห้องเลเซอร์เนาะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย เวลาในการฉีดตัว PRF ก็จะใช้เวลาประมาณ 20 นาที
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะคะ
ค่ะ
และนี่ก็คือหนังศีรษะ <laughs> ของตังตังนะคะ ก็ถ้าสังเกตเนี่ยก็คือจะมีจุดสีส้มๆเนี่ยก็คือจะมีลูกผมขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ จากครั้งแรกเลยที่แบบลูกผมจะน้อยมากๆ คุณหมอก็แนะนำว่าให้แบบว่าทานยาทานวิตามินให้สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็มาฉีดกับคุณหมอให้สม่ำเสมอเช่นเดียวกัน เพราะว่าบางทีตังก็2เดือนทีเนาะแบบแต่ว่าจริงๆก็คือแนะนำให้มาทุกเดือนนะคะ
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ เจอคุณหมอแล้วก็ได้คำแนะนำมาเยอะมากค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเจาะเลือดนะ จากปกติที่ PRP เนี่ยก็จะเจาะเยอะกว่านะคะ อันเนี้ย PRF ก็จะเหลือแค่แบบครึ่งเดียว แต่ว่าประสิทธิภาพมากกว่าเดิมนะคะ เป็นเทคโนโลยีใหม่ ที่ตังยังไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะตื่นเต้น เดี๋ยวไปเจาะเลือดก่อนละกันค่ะ
น่าเก่งมาก
เป็นคนกลัวเข็มเอาข้างนี้นะโอเคค่ะ
เส้นฝั่งหนูชัดกว่าว้าว เป็นไงบ้าง
เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวคลายมือได้นะคะ
มือเกร็งมาก เรียบร้อย
โอเค เดี๋ยวเขาจะเอาเลือดดี <laughs> เลือดดีของตังตังไปปั่นนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะมาฉีดลงหัวแทนแบบ กำลังจะผมหนาแล้วค่ะ
อันนี้คือเป็นครั้งแรกที่พี่ตังใช้เครื่องอันนี้ฉีดใช่ไหม
ใช่ ก็คือเครื่องนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือเครื่องนี้นะคะ มันจะสามารถกำหนดความลึกได้กำหนดความเร็วได้นะคะ แล้วก็นี่เห็นไหมเห็นรูเข็มไหมคะ
ค่ะ
หมอจะลองเทสให้ดูว่าเวลามันยิงออกมาทีนึงอ่ะมันมีเข็มออกมา9 รูเลย
อ๋อ
มันก็จะมีตัวน้ำยาออกมา แต่ละรูเลย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเครื่องบางตัวเนี่ยมันมีเข็มแต่มันไม่มีรูในเข็ม แต่ว่าอันนี้มันมีรูทุกเข็มเลย อันนี้มีทั้งหมด9เข็ม
ค่ะ
นะคะ
คุณหมอกลายเป็นมือปืน
ฉีดยาชาเนาะ
ได้เลยค่ะ
ไม่ค่อยเจ็บแล้วเนาะ
ไม่
น้ำออกมาทุกรูเลย
ค่ะ
โอเคเสร็จแล้วค่ะ เป็นไงบ้าง
ชิลมากไม่เจ็บเลยเพราะว่ามียาชาแล้ว ตอนนี้ก็จะรู้สึกตึงๆนิดนึงค่ะแบบ
ใช่ค่ะจะตึงๆวันนี้อย่าเพิ่งสระผมอย่าเพิ่งใส่เซรั่มนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมา follow กันอีก1เดือน จริงๆตัวนี้ก็ต้องฉีดเดือนละครั้งเช่นเดียวกัน ไม่เจ็บเลยค่ะ ดีมากตอนแรกกลัวคุณหมออธิบายหูมี9เข็มอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกลัวแต่ว่าพอทำจริงแล้วไม่เจ็บเลย อันนี้ก็คุณหมอบอกว่าตัวนี้ก็คือกินได้ทั้งผมทั้งผิวเลยนะคะแล้วก็ไม่ต้องกินไบโอตินแยกเลย เพราะว่าในนี้มีครบเลยทั้งไบโอตินทั้งซิงค์แล้วก็มี สารสกัดอื่นๆอีกมากมาย 1 เม็ดก่อนนอนนะคะ อันนี้ก็1เม็ดก่อนนอน อันนี้ก็คือการทำ PRF ครั้งที่1นะคะ ต่อจาก PRP ที่เราได้ทำกันมานะสำหรับใครที่สนใจนะคะ หรือว่าแบบอยากจะกันไว้ก่อน แบบไม่อยากให้ตอนโตไปหรือแก่ไปแล้วผมร่วงผมบางเนี่ยก็แนะนำที่นี่เลยนะคะ เขามีหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นปลูกผม ปลูกคิ้ว ปลูกหนวด หรือว่าใครอยากจะปลูกขนตรงไหนเนี่ย <laughs> ก็มาปรึกษาหมอได้ตังว่าหมอน่าจะทำได้ทุกจุดนะคะ ก็ที่ kesa คลินิกค่ะ เดี๋ยวจะขึ้น Facebook IG วิธีการติดต่อไว้นะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ tangtang ด้วย ครั้งหน้าจะพาไปไหน อย่าลืมติดตาม Tangtang Channel